ข้อต่อมานะครับเป็นเรื่องของการรายงาน หลังจากที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย หนึ่งก็คือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องจัดส่งสำเนาข้อบัญญัติ นะครับกรณีเป็นอองค์การบริหารส่วนตำบลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับหรือว่าเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีในส่วนของเทศบาลเนี่ย รวมทั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจำนวนหนึ่งชุด จะต้องส่งสำเนาไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอ แล้วแต่กรณีนะครับก็คือ ในส่วนของผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะกำกับในส่วนของอบจ.และ เทศบาลส่วนนายอำเภอก็กำกับดูแลในเรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ภายในระยะเวลาที่ส่งก็คือภายในระยะเวลาไม่เกินสิบห้าวันนับตั้งแต่วันสิ้นสุดการประกาศใช้โดยเปิดเผย เพื่อให้ประชาชนทราบณสำนักงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับนับแต่วันประกาศภายในสิบห้าวันและให้เผยแพร่ทางเว็บไซต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยโดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สามสิบแปด นะครับ และสองเนี่ย การรายงานในข้อที่สองก็คือเมื่อสิ้นปีงบประมาณเนี่ยให้ประกาศรายงานการรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณ ให้ประชาชนทราบ และก็ส่งสำเนารายงานรายรับรายจ่ายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อทราบตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ สามสิบเก้า นะครับ นี่คือการรายงานนะครับการรายงานก็คือหนึ่งเนี่ยจะต้องส่งสำเนาให้กับผู้กำกับดูแล หนึ่งชุดภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ประกาศให้ประชาชนทราบนะครับ และสองเนี่ยเมื่อสิ้นปีงบประมาณก็ให้ประกาศรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณให้ประชาชนทราบ นะครับแล้วก็ส่งสำเนารายงานการรับจ่ายเงินให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ